แล้วก็จะมาเล่นเกม ในแมปที่มีชื่อว่า ชื่ออะไร เดี๋ยวผมจะส่งให้ดูนะแมปชื่ออะไร นี่ไงแมปชื่อนี้นะทุกคน นี่เราก็จะมาเล่นเกมเอ่อที่มีชื่อว่าอ้าวไม่ต้อง <laughs> กูส่งให้ดูเลยนะใช่ไหมนี่วันนี้เราก็จะอยู่กับน้องผม นี่นะอยู่ใกล้ๆกันเลยนะจับมือกันเลยนะ นี่นี่นี่ไอคนที่พูดภาษาอังกฤษ นี่แหละวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม เอ่อ ที่แบบช่วงนี้มันเป็นกระแสนะเขาเรียกว่า Squid Game ใช่ไหม ใช่แล้ว Squid Game นะ นี่เราก็อยู่กันเป็นแบบกระแสกระโดดหน่อย นี่ เกมช่วงนี้เกมเป็นกระแสมากส่วนน้องผมก็แต่งตัวเป็นไอเบคอนน้อย ไป รออะไรล่ะทุกคนไปกันเลย โหดูคนพิมพ์ว่าเราโสด โหผมไม่รู้นะแบบนี้มาเล่นยังไงมั้ง ทุกคนเตรียมพร้อม สี่สามสองหนึ่ง โก ไป ไปสิครับ หยุด green light red light คือผมไม่ได้ยินเสียงไง กูจะไปอะไรวะ เสียงหน่อย ตายแล้วเราไปช้าว่ะเพื่อน หยุดอืม กูอยู่ท้ายสุดเลย มัวแต่ปรับเสียง ไอ้ผมต้องใช้สมาธินะทุกคน ต้องใช้สมาธินิดนึง เราไปช้ากว่าปกติ ยังรอดยังรอด นิดเดียวอีกนิดเดียว เย้ ทุกคนชนะแล้ว ชนะแล้วเว้ยรอดรอดเฮ้ยเหลือคนเดียวเหลือคนเดียว สู้ๆเพื่อนสู้ๆเอ้าชิบหายละโอเวอร์นะเรียบร้อยชนะแล้วเกม
นู่นนู่น
แหม ดีใจและภูมิใจนะทุกคน ภูมิใจมาก เกมต่อไปเกมอะไร แต่ผมอยากเล่นเกมเนี้ยมากเลยไหนนะเกมเนี้ยเออใช่ เออเล่นลงไปแล้วนี่หว่าไปไปไปเล่นเลยละกัน จึ๊บ คนไทยมีไหมมีสิครับ ให้ตายเถอะนี่ผมทำนี่ผมทำ YouTube นี่กูทำคลิปหรือกูไลฟ์สดอยู่เนี่ย อ่านคอมเมนต์คนอื่นด้วยเห็นไหมโอ้โหคนไทยเยอะเลย อ่ะไม่พิมพ์ดีกว่า รู้สึกว่าเซิร์ฟนี้คนไทยเยอะนะ ครึ่งเกมนี่เสือกเออมันฮิตมากเลยนะเห็น มันน่าจะฮิตอะฮิตจากหนังนั่นแหละ หนังเรื่อง Squid Game อะมันฮิต มันเขาก็เลยมาทำเออเขาก็เลยมาทำใน Roblox ฟังฟังครับ น้องเบคอน กระโดดกระโดด ไหนอยู่ไหนนู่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 น โอ้โหคนเยอะมากแบบนี้คือแบบ คนเยอะมากเลยนะ ดูดิ เยอะแค่ไหน เออตรงไหนวะ อ้าวหมดแล้วเหรอ ยัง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 นู่นนู่นนู่น โจ โอ้ทำไมมันง่ายจังวะเอ้ยเริ่มไม่เริ่มไม่ง่ายเอ้ยเอ้ยเริ่มไม่ง่ายแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเกือบเกือบ เฮ้ยมันแหมไม่น่าพูดเลยแต่ตอนแรกบอกเออเริ่มง่าย มันเริ่มไม่ง่ายแล้วทุกคนแม่งเริ่มยากขึ้นแล้วเมื่อกี้เกือบตก แต่ผมมันเก่งไงอืม ขี้โม้ไปเรื่อย มาอีกแล้วมาอืม เกมนี้ก็ไม่ได้ยากนะง่ายๆนะ ชึบ แต่จะมีไอ้ map เออ map ที่มันเป็นปราสาทอันนั้นโคตรยากเลยผมไม่รู้ว่าแม่งเล่นยังไงแต่แม่งยากยากจริง ชึบมาอะโดดทวกอืม ข้างหลังข้างหลัง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้าเอ้าเอ้า เอ้า เอ้ยทำไมกูมองไม่เห็นไอ้อันสีเหลืองวะ ไอ้ทำไมกูมองไม่เห็นอันสีเหลืองวะโอ้โห ตาย มาทุกคนอีกสักตาเดี๋ยวน้องเบคอนยังอยู่ไหม อยู่ไหม เออโอเคนี่ครับไอ้น้องมอส พี่มอสครับ ปิงไอเฮียนี่ก็ปิงตลอดเลย โอเคทุกคนก็ ก็น่าจบแล้วนะกับ map เอ่อที่มีชื่อว่า จำชื่อ map ไม่ได้ ไม่รู้อะแต่ที่รู้คือเอ่อมันคือ map เอ่อที่เกี่ยวกับ Squid Game คือกูไม่เก่งภาษาอังกฤษกูไม่รู้ เพราะทุกคนก็จบคลิปนะนะมามา เอามาจบคลิปพร้อมๆกันจบคลิปจบคลิป อ่ะทุกคนก็ จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปเอ่อ เล่น Roblox แต่ผมอาจจะมีคลิปเล่น Roblox อีกนะเพราะว่านี่แล้วก็มาเล่นกับน้องมอส ไอเด็กงี่เง่า ไอเด็กสายปิง อยากทำด้วย อะไรเฮ้ยมี คนมีคนอยากจะมาจบคลิปกับผมอะ ดูดูดูอยากทำด้วย <laughs> มันรู้ได้ไงว่าผมเป็นยูทูบเบอร์ นะบอก อ่ะทุกคนเมื่อกี้ก็พิมพ์บอกไอ้มีคนมาไอ้เนี่ยนะดูมีคนมาแย่งซีน นี่นะครับทุกคนก็จบกันแล้วนะครับนี่จบ บอกจบเอ่อชื่อช่องอะไรคะ อ่ะทุกคนก็ แหมมี เอฟ ซี นะมีคนมาแบบมี เอฟ ซี จะมา เล่นกับเราด้วยนะโอ้โห แหมจีนี่ เป็นอะไรเนี่ยเป็นหมาเป็นใหม่ อย่าไปพูดอย่างนั้นดิ เฮ้ย เอฟ ซี ค่ะนี่ทุกคน กูจะจบคลิปแล้วจะแท้ดูสิ เอฟ ซี ค่ะ เอฟ ซี ค่ะพูดละ เอฟ ซี ค่ะทุกคนก็จบแล้วนะครับกับคลิปเอ่อ เนี่ยพูดอีกแล้ว เอาทุกคน ไม่ไม่ต้องพูดแล้วเออก็คือเออคลิปนี้ก็จบแล้วนะกับคลิปเล่น Roblox เล่นไม่พอมี เอฟ ซี มาด้วยเห็นไหม มี เอฟ ซี มาขอช่องเลยเห็นไหมดูดูตรงไหนวะ มีคนมาขอช่องนะ เอฟ ซี
เดี๋ยวใครชิบหายแล้วนะ
นี่ เอฟ ซี นะทุกคนนี่ดี เอฟ ซี เอฟ ซี เอฟ ซี คนใหม่นะ นี่ เอฟ ซี คนใหม่ฮะทุกคนก็จบแล้วนะครับแหม กูพูดอีกแล้ว จบเป็นสิบสิบคำแล้วเนี่ย อะไรอะไรอะไรเอาเอา Blox Fruits มั่งเด้อ๋อโอเคครับผม ก็อาจจะมีนะทุกคนก็อาจจะมีคลิปเอ่อทำ Blox Fruits บ้างนะ ผมอาจจะไปทำ Blox Fruits แต่วันนี้คือแบบมาเหอะ เอฟ ซี นี่ครับผม เอฟ ซี คนใหม่ ไปติดตามนะถ้าเกิดหาไม่เจอ ไปละออก
อ๋อ
ไปละ หลังจากที่ถ่ายคลิปไอ้นี่ไอ้คลิปที่เล่นเกม Squid Game เสร็จใช่ไหมนี่ จู่ๆมีคนมาขอ ขอช่องนี่นี่นี่คนนี้คนนี้นะทุกคน นี่คนนี้เลยนี่นี่คนที่วิ่งอยู่เนี่ย เอฟ ซี แล้วมีคนมาขอเยอะนะแล้วเขาก็ออกจากเกมไปไปค้นหาช่องผมแล้ว ไม่รู้จะเจอหรือเปล่านะแต่ถ้าเกิดจะเจอก็พิมพ์ว่า Galaxy XD เล่นเกม พับ จี ก็อาจจะเจอก็ได้นะครับ นี่เนี่ย เอฟ ซี เอฟ ซี เอฟ ซี โอเคทุกคนก็